สนับสนุนโดย m มดี้มัชเมโล่ขาว นุ่ม อร่อยมีสไตล์
ร้องทุกข์กับบรรจงครับนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านครับเรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ก็มีชาวบ้านอยู่ที่หมู่ที่ 4 บ้านโพนสูงตำบลหมื่นไวยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเขาบอกว่า ถนนในหมู่บ้านเนี่ยมีการเทคอนกรีตแค่ครึ่งเดียวส่วนอีกครึ่งหนึ่งฮะ ทำไมถึงไม่เทถึงปล่อยให้มันเละเป็นโคลนแบบนี้นะครับเวลาฝนตกเนี่ยนะฮะมันก็อยู่ในสภาพเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วบางรายเนี่ยขับมารถก็ตกถนนนะครับเกิดความเสียหายเกิดขึ้น อันนี้เนี่ยทางเพจของปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาก็โพสต์เลย ก็มีการตำหนิไปยังทางอบต.หมื่นไวยที่จังหวัดนครราชสีมาโดยบอกว่าเนี่ยถนน แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งไม่เสร็จ นะสิ้นสัญญาตอนมิถุนายน 67 ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อฝนตกทีก็เละเป็นหลุม แล้วก็ลื่นมากล่าสุดมีอุบัติเหตุรถตกหลุมแล้ว แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอยบ้านดาบวิเชียรเก่าหมู่ที่ 4 ซึ่งมีความกว้างเนี่ย4 เมตรความยาว113 เมตรความหนา15 เซนติเมตร นี่นะ แล้วก็มีงบประมาณเนี่ย 233,150 บาท เป็นงบประมาณที่เขาเรียกว่า โดยวิธีเฉพาะเจาะจงก็คือหมายถึงว่าเนี่ยมีการเฉพาะเจาะจงเนี่ยในการจ้างงานต่อมาผู้สื่อข่าวก็เลยไปตรวจสอบที่ซอยดังกล่าวนะครับ ก็ไปพบถนนกว้าง 4 เมตร ยาว 113 เมตร นะฮะก่อสร้างแล้วเสร็จแค่ครึ่งทางส่วนอีกครึ่งทางเป็นถนนดินโคลนสภาพเละตุ้มเป๊ะเวลามีฝนตกก็ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เขาบอกว่าเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยได้เริ่มสัญญาก่อสร้างวันที่ 29 มีนาคม 67 สิ้นสุดสัญญา 27 มิถุนายน
ไม่ได้คำตอบเลยแล้วยังต่อว่าอีฉันว่า
67 ระยะเวลาก่อสร้างเนี่ยทั้งหมด 90 วัน
รู้ไหมว่าทางเขาออกบ้านป้าอยู่ตรงไหน
แต่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนี่เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนแล้ว ไอ้ส่วนที่เหลือครึ่งทางเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จและยังไม่ได้มีการสร้างต่อ เพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็เลยเรียกร้องนะวิงวอนขอร้องไปแล้วเนี่ยทางอบต.หมื่นไวยให้มาจัดการให้มันเสร็จ 100% สักทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะสภาพโอ้โหรถนะฮะล้อฟรีฮะขับไม่ได้เนี่ยนะครับ กลายเป็นโคลนแบบนี้เนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังตัวแทนชาวบ้านที่เดือดร้อนหน่อยครับ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะทิ้งงานไว้นานมากแล้วค่ะ
จะเป็นปีแล้วครับ
ไฟก็ไม่มีค่ะไม่มาดูแลลูกบ้านเลย
โอ้เดือดร้อนทุกฤดูครับเข้าออกลำบากครับ
เข้าออกก็ลำบากครับ
เดือดร้อนค่ะ
ไฟมืด
ทั้ง มืด
กลางคืนแล้วมืดออกไม่มีไฟเลย
ถ้าฝนตกหน่อย ถนนเละพัง
ฝนตกออกไม่ได้เลยค่ะเละค่ะรถก็พังค่ะ
มีอบตไหมเขตนี้
มีค่ะแต่ไม่ได้ช่วยเลยค่ะรับปากก็ไม่ทำค่ะ
มีค่ะ
บรรจง
บรรจงช่วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ด้วยบรรจง
บรรจงช่วยด้วย
บรรจงช่วยด้วย
ช่วยด้วยบรรจง
บรรจงช่วยด้วย
บรรจงช่วยด้วยช่วย
ช่วยด้วย ช่วย
ช่วยด้วย
ด้วย
ด้วยบรรจง
บรรจงช่วยด้วย
บรรจงช่วยด้วยบรรจงช่วยด้วยถนนค่ะ
ช่วยด้วย
นี่นะชาวบ้านเขาตะโกนนะบอกบรรจงช่วยด้วย
อยากได้ถนนดีกว่านี้ค่ะ
ไปฟังอีกคนหนึ่งชื่อคุณแม็กบอกว่าเนี่ยนะครับ
ครับผม
ขับรถกระบะเนี่ยเข้าออกในซอยนะฮะ แล้วเจอปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่าล้อติดลมนะฮะ เวลาฝนตกเนี่ยยิ่งไปลำบากนะครับ นี่บางทีก็ต้องจอดรถเอาไว้ข้างนอกแล้วก็ต้องเดินเข้ามานะครับ เดี๋ยวลองฟังอีกคนหนึ่งหน่อย
ทางมันเละครับ แล้วก็เขาทำแค่ครึ่งเดียว ครับ
นะปล่อยไว้นานหรือยัง
น่าจะประมาณหลายเดือนแล้วนะพี่นานอยู่ครับเขาบอกว่าเขาติดขัดตรงว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่เหมือนแบบว่า มันมีที่เป็นที่มีเจ้าของครับ ที่นี่ก็ต้องรอดำเนินการเรื่องที่ดิน ผมก็เลยช้าผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำกันแบบไหนก็ แต่ว่าทางมันยากอยู่พี่แต่ถ้าฝนมันตกขึ้นมามัน ออกยากเข้ายากด้วยเลยครับเพราะว่าผมก็จอดรถไว้ข้างนอกนะครับที่ว่าฝนตกหนักๆหน่อยเราก็เดินเข้าออกเพราะว่ารถผมเป็นคันใหญ่พี่ มันน้ำหนักมันเยอะเข้ามามันก็ติดเลยเขามาแก้ปัญหาหน่อยครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ผมบ้านเดียวพี่มันมีบ้านข้างในด้วยเขาขายของเขาเข้าออกทุกวันนี่ไงครับ เพราะถ้าวันไหนถ้ามันสถานการณ์ก็คือฝนตกอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าออกไม่ได้ลำบากเหมือนกัน ครับก็ฝากเขามาแก้ไขนิดนึงถ้าคอนกรีต ยังทำไม่ได้ก็อยากให้เขาเอาหินคลุกหรือว่าอะไรที่มัน ดูแข็งแรงแล้วก็แน่นแน่นแน่นหนากว่านี้พี่ให้เขามาแก้ไขหน่อยบรรจงช่วยด้วยบรรจงช่วยด้วยบรรจงช่วยด้วย ช่วยด้วยบรรจงช่วยด้วยบรรจงช่วยด้วย
นี่นะฮะ
โอ้ทางมันเละครับแล้วก็เขาทำแค่ครึ่งเดียว
ขับรถมานี่ก็ลำบากนะครับ นี่ พาสาวมาด้วยเนี่ยนะฮะทีนี้ก็
ปล่อยไว้นานหรือยังน่าจะประมาณ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็ไปถามทางอบตเนี่ยว่าตกลงเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรเนี่ยอันนี้รถอีกคันหนึ่งนะเนี่ยล้อฟรีเลยนะเนี่ยนะฮะ
หลายเดือนแล้วนะพี่
ล้อไม่เสียเงินนะล้อฟรีนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางรองนายกอบตหมื่นไวยนายชัชวัฒน์ขันโคกสูงนะครับก็ได้ชี้แจงบอกว่าเนี่ยคือมันก็สร้างไปประมาณสัก 45% แล้วนะครับ ทางผู้รับจ้างได้แจ้งขอหยุดงานชั่วคราวเนื่องจากติดปัญหาแนวเขตที่ดินไม่ชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับทางเจ้าของที่ดินกับหน่วยงานราชการครับล่าสุดทางกองช่างประสานกับทางที่ดินจังหวัดนครราชสีมา นัดหมายเพื่อสอบเขตที่ดินในวันที่ 6 ธันวาคมนี้ ติดปัญหาคือแนวที่ดินไม่ชัดเจนเดี๋ยวทำไปแล้วเดี๋ยวไปทับที่ชาวบ้านก็เลยต้องมีการสอบเขตที่ดินก่อน 6 ธันวาคมฮะวันนัดสอบเขตที่ดิน รองนายกบอกว่าเดี๋ยวเกิด สอบเขตเสร็จแล้วเนี่ยวันที่ 6 ธันวาเนี่ยนะก็จะมีการเร่งดำเนินการต่อทันทีนะครับ
เรื่องพื้นที่ตลอด
นี่ยืนยันว่าผู้รับเหมา
ซึ่งที่ผ่านมางบประมาณของเราก็ดำเนินการ
นะ ไม่ได้หลบหายไปไหนครับ
เรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็ทำสัญญาเรียบร้อยทุกอย่าง
เดี๋ยวลองฟังรองนายกหน่อย
ก็ฝากชาวบ้านนะครับที่อยู่ที่ได้รับความเดือดร้อนทาง องค์การบริหารส่วนตำบลแวงเราไม่ได้นิ่งนอนใจครับ จะทำให้ถูกต้องและก็ชัดเจน ซึ่งจะไม่กระทบกับสิทธิที่ดินของชาวบ้านที่อยู่ทั้งสองฝั่ง นะครับ เนื่องจากว่าแนวเขตมันยังไม่ชัดเจน จึงต้องตอนนี้ก็ทางอบต.แวงก็ได้ทำเรื่องไปให้กรมที่ดินเพื่อจะสอบเขต นะครับ ซึ่งกรมที่ดินนัดมาสอบเขตวันที่ 6 ธันวานะครับ หลังจากสอบเขตมีความชัดเจนนะครับ เราก็จะดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จเพื่อให้ผู้ที่อาศัยอยู่ข้างในได้รับความสะดวกสบายนะครับเข้าใจครับปัญหาของชาวบ้านครับ เนื่องจากที่ผ่านมาฝนตกตลอดเนาะ ฝนตกตลอดมากเลยครับ แล้วก็มีการแก้ไขให้ตลอดนะครับ ผมก็เอาดินไปลงให้พอดินไปลงเสร็จปั๊บฝนตกแล้วก็ไม่มีความเดือดร้อนคือเข้าออกไม่ได้ ผมก็เอารถแมคโครไปเปิดหน้าดินเพื่อที่จะให้ ถึงพื้นถนนเก่าเพื่อจะให้รถเข้าออกได้สะดวกสบาย นะครับ ช่วงนี้ก็หมดฝนแล้วล่ะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมาย แต่จะเรียบดำเนินการหลังจากที่สอบเขตชัดเจนให้เร็วที่สุดครับ ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลแวงเราไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
ทางอบต. เขาบอกว่าเดี๋ยวรอสอบเขตที่ดินให้ชัดเจนก่อนจะได้เดินหน้าต่อได้โดยไม่ไป
จะทำให้ถูกต้องและก็ชัดเจน ซึ่งจะไม่กระทบกับสิทธิที่ดินของ
กระทบต่อที่ดินชาวบ้าน นี่นะฮะ โดยนัดสอบเขตที่ดินวันที่ 6 ธันวาคมเนี่ยมันติดปัญหาตรงนี้นะครับ ความจริงมันก็น่าจะทำให้เรียบร้อยคือจะทำถนนเนี่ย
ยังต่อว่ามีฉันว่า
มันก็ต้องเอาให้ชัด
รู้ไหมว่าทางเขาออกบ้านป้าอยู่ตรงไหน
ว่าถนนที่ทำเนี่ยไม่ไปทับที่ชาวบ้านเนี่ยมันต้องสอบเขตก่อนไงแล้วก็ทำ รวดเดียวให้มันเสร็จตามสัญญา นี่ทำได้ครึ่งเดียวแล้วก็มาติดปัญหาเรื่องนี้ก็ต้องรออีกตั้งหลายเดือนนะฮะ กว่าจะได้เดินหน้าต่อเนี่ยเขาก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตามสัญญามันจะต้องเสร็จตั้งแต่เดือนมิถุนายนแต่นี่มันเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันเลยมาเนี่ย5 เดือนจะครึ่งปีอยู่แล้วที่ไหนได้ฮะติดปัญหาเรื่องเขตที่ดิน โอ้ดูสิฮะเสียเวลาไปตั้งเกือบครึ่งปีนะครับ อ่ะก็ทางรองนายกก็รับปากมาว่าเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วจะเร่งเลยจะเร่งเดินหน้าต่อนะครับ นี่นะฮะ อย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงก็ส่งรายละเอียดข้อมูลมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งมาทางกล่องข้อความหรือ inbox คุณผู้ชมเข้าไปที่เพจ Facebook นะฮะของบรรจงชงข่าวนี่นะครับ เนี่ยนะแล้วก็ส่งข้อมูลเข้ามานะครับคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ